เริ่มออกกำลังกายทุกคน ผมเริ่มออก ก็เลยพยายาม ก็เลยคิดว่าแบบจะจะต้องได้ควบคุมอาหารด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกินข้าวหน่อยมื้อเช้านี้แม่แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม ก็เลยกินข้าวหน่อย กินข้าวน้อยแล้วทีนี้ก็หิวบัดนี้ เมื่อเช้าก็ตื่นตั้งแต่ เก้าโมงนะครับก็มาออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งก็ น้ำไม่อาบแต่มีพี่ๆแม่ๆมามอบของ มอบของที่จะไปช่วยภัยชายแดนนะครับผมก็ออกไปรับไปรับของแบบ แบบน้ำบ่อาบ <laughs> ได้อาบน้ำตอนเที่ยงนะแล้วก็ทำงานทำนั่นทำนี่พอดีก็ไปซื้อ พัดลมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบเตรียมสถานที่เพื่อที่จะรับเด็กเข้าซ้อมที่ที่พี่สั่งพี่โอสั่งไปให้พี่ที่บ้านใช่ไหม เออ
มันไม่มีขายแล้วตอนนี้
เขาทำไม
มันมีแล้วไง
อ๋อ
ในร้านที่แต่ก่อนมันเคยอร่อยที่พี่มานั่งกินตรงล็อบบี้ตรงนู้นเนี่ย
เออเออ
ร้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนคนทำแน่เลยมันไม่อร่อย
เหรอ แต่ข้าวมันไก่วันนั้นมันเหมือนมันไม่ค่อยสุกนะ
มันสุกแล้ว
หรือยังไงไม่รู้
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นแค่นั้นเหรอ
ไม่มันสุกแล้วมันเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เขาเรียกเอาไปซูวีมันก็จะฉ่ำๆ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันไก่สิได้ซ้อมแล้ว ไม่ช่วงเมื่อกี้มันเราลืมโฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองมันก็ มันก็เลยลืมข้าวไงครับเวลากินหนึ่งสิก็ต้องกินพอได้กินอะไรอร่อยแล้วมันก็เต็มที่ มันก็เลยนี่แหละฮะผลที่ได้หรือเราจะกินเหมือนเดิมก๋วยเตี๋ยว แต่มันมีร้านนี้น่าจะโอเคอยู่นะ สี่จุดเจ็ด คะแนนเนี่ย ก๋วยจั๊บเส้นอุบลตีนไก่อกไก่ฉีกเอาไหม
เอาเอาเอา
พี่เอาก๋วยจั๊บหมูดีกว่า
เอาอย่างที่ ยิ่งกินของไม่อร่อยเลยยิ่งอารมณ์ไม่ดี
คือเวลาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยกินของไม่อร่อยมันโมโหนะ
มันยิ่งจะโมโห
เออเราไปกินก็ได้
เออ เดี๋ยวค่อยออกไปกินเนื้อกินแล้ว
อดแสดงว่าตอนนี้คืออดทนใช่ไหม
อดทนก่อนอืมกินของอร่อยแล้วยิ่งจะไม่
มีน้ำเปล่ากินไหมที่เนี่ย
เดี๋ยวเอาให้
ให้ให้เด็กน้อยเอามาให้ก็ได้
ลองอยู่
เอาเอาเอาน้ำเอานมมาด้วยก็ได้นะพี่เอานมนมถั่วเหลืองอยู่ใช่ไหมตู้เย็นเรา